วิธีการเปลี่ยนชื่อ Profile ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกเราไปที่แถบด้านบนนะครับ เราจะเห็นแถบด้านบน แล้วก็ไปที่ Account นะครับ ตรงนี้ คลิก แล้วจะเจอ Account Setting นะครับ คลิก Account Setting เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาอยู่ที่หน้า My Account นะครับ แล้วก็แถบ Setting ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่า name ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก change ตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกแล้วเราจะเจอช่องนะครับที่ให้เรากรอกนะครับ ชื่อของเรา นี่เป็นชื่อเดิมของเรานะครับ หลายท่านถามว่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับ ได้นะครับ แต่ว่าภาษาไทยนี้ก็คือเป็นภาษาที่เป็นทางการนิดนึงนะครับ เช่นชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเขาจะตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ ตรงนี้ first name ผมเปลี่ยนเป็นเขตเหมือนเดิมนะครับ last name เป็น facebook goo นะครับ เอฟ บี goo นะครับ middle name นะครับ ชื่อกลางจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้ามี ส่วนช่องตรงนี้นะครับ full alternate name นะครับ เป็นช่องที่เป็นช่องที่เราจะใส่ชื่อของเรานะครับ ชื่อเล่นของเราหรือว่าชื่อจริงของเราก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการเสิร์ชช่องนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนบางคนนะครับ อาจจะไม่รู้จักชื่อ nickname เอ่อชื่อแฝงของเราตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นของเราไปก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะครับ เมื่อเสร็จเสร็จขั้นตอนตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยน change name ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ช่อง I confirm นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ confirm request ตรงนี้นะครับ เมื่อติ๊กแล้วก็เขาก็จะแจ้งว่า name ได้ถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรามาดูนะครับที่หน้า Profile ของเรา อ่า เห็นไหมครับ โอเค Facebook goo นะครับ ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ